ถ้าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่อยู่ในโลก online แล้ว แต่ว่ายังไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร หรือเรียกว่าทำยังไงก็ยังไม่ปังสักที ถ้าเราจะมาดูว่าวันนี้โค้ชเอนจอยมี ห้า เคล็ดลับค่ะ ที่จะมาบอกว่าคุณลองปรับดูนะคะ แล้วก็ลองดูว่าถ้าทำห้าสิ่งนี้แล้วจะดีขึ้นไหม รับรองว่ายังไงก็ต้องปังขึ้นแน่นอนค่ะ ข้อหนึ่งนะคะ คุณอย่ากลัวค่ะ อย่ากลัวการที่จะมาทำคลิป หรือว่าอย่ากลัวการออกหน้ากล้องนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่จะออกมาไลฟ์สดนะคะ เลิกกลัวค่ะ ให้คุณมั่นใจ เพราะว่าเราปฏิเสธไม่ได้หรอกค่ะว่าเมื่อเราอยู่ใน online แล้ว วิธีการที่จะทำให้เรากับคนที่อยู่ข้างหน้าเรา ซึ่งสักวันจะกลายมาเป็นลูกค้าเรา เราติดต่อกับเขาได้ก็ทาง online เท่านั้น เพราะฉะนั้นการที่คุณกลัวการออกหน้ากล้อง นั่นคือการตัดขาดการที่คุณจะได้เจอกับลูกค้านะคะ อย่ากลัวค่ะ ถ้าเคยกลัวก็เลิกกลัวซะนะคะ อย่างที่สองคือ คุณต้องหาคนที่มีความรู้ที่จะช่วยให้คุณสามารถที่จะรู้ว่าช่องทางไหน หรือสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ ควรจะดำเนินไปในทางไหน และที่สำคัญนะคะ มีหลายๆคนค่ะ ที่เข้ามาทำอยู่ใน online แล้วก็รู้สึกไม่ค่อยมั่นใจ พอวันนี้ยังไม่ปัง ยังไม่สำเร็จ ก็เลือกที่จะไปปรึกษากับคนอื่น เช่น รู้สึกไม่สบายใจ รู้สึกว่า เอ๊ะ ฉันจะทำยังไงต่อไปดี แต่ถ้าคุณเลือกผิดคนล่ะคะ คุณเลือกปรึกษากับคนที่ไม่ได้มีความรู้ในเรื่องของทาง online หรือบางทีคุณอาจจะแจ็คพอตนะคะ ดันไปเจอคนที่เขาไม่สนับสนุนคุณด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นหลายๆคนเจอเรื่องนี้ค่ะ ถ้าจะต้องปรึกษาใครสักคนก็เลือกคนที่เขามีผลลัพธ์สิคะ และข้อสามนะคะ อย่ากลัวค่ะ อย่าหวงความรู้ ถ้าคุณจะต้องมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ คุณต้องยอมรับว่าการเข้ามาใน online คือการที่คุณยินดีที่จะเข้ามาเพื่อที่จะช่วยเหลือคนอื่นค่ะ เข้ามาเพื่อที่จะแบ่งปัน แล้วก็แชร์ประสบการณ์ความรู้ของคุณ เมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่คุณแก้ปัญหาให้คนได้เยอะ เมื่อนั้นคุณจะทำธุรกิจได้ปังมากๆ เพราะฉะนั้นอย่ากลัวค่ะ อย่าหวงความรู้ ความรู้ใน online มีมากมายค่ะ เขาไม่รู้จักเรา เขาก็หาใน Google ได้อยู่ดี แล้วถ้าเผื่อว่าคุณรู้เรื่องนี้ดี คุณก็ต้องทำตัวเป็นผู้รู้ที่พร้อมจะแบ่งปันสิคะ ข้อสี่ค่ะ สำคัญมากเลยนะคะ ถ้าคุณเข้ามาทำธุรกิจ คุณต้องอย่ากลัวที่จะขาย การขายไม่ใช่เรื่องน่าอาย ไม่ใช่เรื่องน่ากลัวนะคะ เพราะว่าคุณเข้ามาใน online เพราะว่าคุณต้องการทำธุรกิจ ถ้าคุณปิดปากไม่กล้าขาย แล้วคุณจะอยู่ในนี้ได้ยังไงล่ะคะ หลายๆคนนะคะ กลัวที่จะขาย อายที่จะขาย นั่นเพราะว่าคุณยังไม่รู้ว่าจริงๆแล้ว คุณจะต้องทำยังไงต่างหาก ไปหาความรู้เข้ามานะคะ แล้วอย่ากลัว อย่าอายที่จะเปิดปากเพื่อที่จะขายผลิตภัณฑ์ของคุณ ของของคุณ ความรู้ของคุณ ถ้าทุกอย่างที่คุณเลือกมาเป็นสิ่งที่ดี คุณจะกลัวทำไมล่ะคะ หลายๆคนเขากำลังรอที่จะหาผลิตภัณฑ์หรือหาความรู้ดีๆ ถ้าวันนั้นคุณปิดโอกาสไม่กล้าขาย แล้วคุณจะทำยังไงล่ะคะ ข้อสุดท้ายอันนี้สำคัญที่สุดนะคะ คุณต้องอดทนรอค่ะ ถ้าวันนี้ยังไม่ปัง คุณก็ต้องยืนหยัดที่จะรอนะคะ ไม่มีใครหรอกค่ะที่เข้ามาแล้วก็ทำปุ๊บ แล้วประสบความสำเร็จทันที คุณต้องยืนหยัดและรอคอยให้เป็น พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆนะคะ จาก สี่ ข้อที่บอกมาและอดทนจนถึงวันของเรา แน่นอนค่ะ ถ้าเราปรับปรุงแล้วก็พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆนะคะ ค่อยๆหาประสบการณ์และหาความรู้ไปเรื่อยๆ คุณจะอยู่ในนี้ได้ค่ะ สิ่งที่คนในโลก online ต้องการก็คือความอดทนและการยืนหยัดเพื่อรอวันของเราค่ะ โค้ชเอนจอยเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะ ถ้าคิดว่าทุกๆอย่างตรงนี้คุณปรับได้ คุณปรับเลยค่ะ เราจะได้อยู่ในธุรกิจ online กันไปนานๆและยั่งยืนนะคะ โชคดีนะคะ โค้ชเอนจอยพอดแคสต์ ขอบคุณค่ะ